ตากได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้ครับสำหรับน้ำแดงครับพรเอ๋ยพรหลวงปู่พุทธาพรหลวงปู่พุทธาจากเยาวชนโพตากบ้านโพตากอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมวันนี้มาเจอเรือที่เดินนางสาวสากสาววันวิสาจากอำเภอท่าอุเทน
พะวงปีที่แล้วนะครับ ลอยกระทงลงเรือแข่งกันน่าจะรู้กันนะ พ่อป๋าก็นะครับ
แม่ยานาง
ประธาตุ
วิญญาณแม่ยานางก็บอกว่าอย่าเพิ่งจากไป ให้กลับขึ้นมาภาค
อ๋อ มาแล้ว เอาละเว้ยไปจักไปช้าไม่เสียเวลาดูสิว่าพอลงพุทธาเยาวชนโพตักลงน้ำแดงเรือเรือเจอทีมงานนางสาววิสาจากบ้านท่าจะมาตำบลท่าจะมาอำเภอเพชรจังหวัดพนมดูสิว่าหนึ่งเดียวแค่เพชรจะสามารถทำได้ทีมงานพรปุพุทธาเยาวชนโพตักได้หรือไม่หรือไม่ตอนนี้ลงน้ำแดงเรือเรือพรหลวงปู่พุทธาไทยแลนด์แซงอยู่มาดูสิว่าทีมงานนางสาววิสาจากบ้านท่าจะมาจะสามารถต่อกรทีมงานมหาอัศวินยพลโพตากได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้ครับสำหรับน้ำแดงครับพรเอ๋ยพรหลวงปู่พุทธาพรหลวงปู่พุทธาจากเยาวชนโพตากบ้านโพตากอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมวันนี้มาเจอเรือที่เดินนางสาวสากสาววันวิสาจากอำเภอท่าอุเทนวันนี้ว่าไทยพื้นที่ใกล้เคียงกันใครจะเป็นใครแน
เอาละครับถ้าเป็นลักษณะนี้ก็เราบอกเลยว่าทีมงานนางสาววันวิสาและฟอร์ทีมาดีเสด็จเกินเมื่อตอนนี้ผ่านเวลาว่าสองร้อยเมตรสุดท้ายผลสุดท้ายผลสุดท้ายจะสามารถทำได้เลยตอนนี้ผล
่ ไทย
ขอเสียงปรบมือกับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ เอาละครับรอกรรมการ
ได้ดูเบียร์ครับคู่นี้ได้ดูเบียร์ ผลการตัดสินคณะกรรมการตัดสินไม่รอช้าตัดสินให้เรือร่องน้ำน้ำ แดง พรหลวงปู่พุทธาเป็นผู้ชนะครับพี่น้อง
บอล ยอดครับพี่น้อง สุดยอดครับสุดยอดแม่นิดเดียวครับนิดเดียวจริงๆแค่นี้ไก่ โอ้โห
พอจะเห็นลางๆแล้ว